สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายน ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิต หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลที่เป็นคนโสดก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่าในช่วงเดือนเมษาความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Lover บางคนอาจจะมีเข้ามาแล้วนะ อาจจะมีเข้ามาก่อนเดือนเมษา แต่ว่ายังเป็นแค่ความรู้สึกดีต่อกัน ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่พัฒนาเป็นคนรัก หรือไม่ถ้าใครโสดนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ จะมีคนเข้ามา จะมีคนเข้ามา ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณ หรือว่าเคยช่วยเหลือกันมาก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน แต่ไม่ใช่เพื่อนสนิท อาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมคณะ หรือ คนที่เคยทำงานร่วมกัน แต่ก็ไม่ใช่การทำงานด้วยกันโดยตรง อาจจะเป็นคนที่ทำงานบริษัทเดียวกัน อะไรทำนองนี้มากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นการเข้ามาของเขาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการเข้ามาเพื่อช่วยเหลือ หรือการเข้ามาของเขาเนี่ยอาจจะเป็นมีเกณฑ์ที่ว่าคุณเองอาจจะต้องไปขอคำปรึกษาอะไรบางอย่างจากเขา หรือมีคนแนะนำให้คุณเนี่ยได้รู้จักกับเขาเพื่อคุย เพื่อคุยงาน เพื่อคุยธุรกิจอะไรบางอย่าง เพื่อแก้ไขสถานการณ์เกี่ยวกับปัญหาเรื่องของหน้าที่การงานของคุณ ที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้ให้มันลุล่วงไปได้ คนโสดส่วนใหญ่จะเจอคนเข้ามาในรูปแบบนี้ในช่วงเดือนเมษาค่ะ ซึ่งการเข้ามาของเขาเนี่ยค่ะ มันจะช่วยเหลือคุณได้มาก อาจจะเข้ามาเป็นอยู่ในรูปแบบของการเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก่อนในช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีตุลลัคนาตุล ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยค่ะ มันมีเกณฑ์ที่คนรักเก่าที่เคยสร้างความน่าปวดหัวให้กับคุณเนี่ย กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนที่มีคนคุยกันบ้างนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลลัคนาตุลที่มีคนคุย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ริเริ่ม เรามองว่าคุณอาจจะเพิ่งเริ่มคุยกัน หรือรู้จักกันไม่นาน แต่ทีนี้เนี่ย ทั้งคู่อาจจะยังกลัวเกี่ยวกับเรื่องของการล้ำเส้น กลัวกลัวว่าพูดไปแล้ว หรือว่า เอ่อ ชวนคุยมากไป หรือพยายามเข้าหามากไป อาจจะทำให้อีกฝ่ายอึดอัด แต่ไพ่บอกเลยค่ะว่า ไพ่ริเริ่มเนี่ย คือ เข้าต่างฝ่ายต่างอยากเข้าหากันค่ะ เข้าหากันได้เลยค่ะ ความสัมพันธ์มีโอกาสเติบโต มีโอกาสพัฒนา แต่ว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบที่ว่าค่อยๆพัฒนา ความสัมพันธ์นี้เติบโตได้ แต่เติบโตช้าค่ะ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่มีคู่ มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่การแต่งงาน นั่นหมายถึงมีโอกาสสูงมากที่คุณจะถูกขอแต่งงาน หรือถ้าคุณแต่งงานกันแล้วก็มีโอกาสที่จะใช้ช่วงเวลาในช่วงเดือนเมษาเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน มีเวลาด้วยกัน มีโอกาสจะปั๊มเบบีเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลที่มีประเด็นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไร และหลังจากนี้ความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้าง อดีตที่ผ่านมาขึ้นมาเป็นไพ่แปดไม้เท้า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ย มันค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงมีแต่อารมณ์ในการพูดคุยกัน แล้วดูเหมือนอารมณ์อีกฝ่ายหนึ่งอะมาเป็นพายุเลย พูดคุยกันทีไรมีการขัดแย้งกันทุกที แล้วก็ดูเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุยกันได้ไม่นานค่ะ แล้วก็จะเงียบหายกันออกไป เหมือนไม่มีการแก้ปัญหา อีกฝ่ายหนึ่งหรือต่างฝ่ายต่างชิ่ง อยากหนีปัญหา เพราะรู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีการพูดคุยกันมาตั้งแต่ช่วงอดีตที่ผ่านมาละ ต่อให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่อยากจะคุย อีกฝ่ายหนึ่งก็ดูเหมือนพยายามที่อยากจะหนีค่ะ ทั้งๆที่ฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะอยากจะเลือกพยายามที่จะแสดงออกให้รู้ว่าคุณคือโลกทั้งใบของฉันนะ ฉันมองแค่คุณนะ ฉันไม่ได้มีคนอื่นนะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้คิดจะรับฟัง ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเป็นปัญหาเสมอค่ะ แล้วก็เป็นปัญหาแบบเนี้ยมาตั้งแต่เริ่มคุยจนถึงอดีตที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ดูเหมือนไม่คืบหน้าเลย เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกัน อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะเอาตัวเองเป็น center มากเกินไป ไม่ฟังในสิ่งที่คุณจะพูด เพราะว่าเขาเองเนี่ยอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง หรือว่าพูดแล้วมีการใส่อารมณ์กันมากเกินไป ความสัมพันธ์เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool เลย คือเท่ากับศูนย์ ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนเป็นแบบนั้นมาโดยตลอดค่ะ คุยคุยหาย เหมือนถูกเตะปลั๊กไฟอย่างเงี้ย อารมณ์มันทำนองนั้นเลย มันเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างน่าเบื่อ ค่อนข้างเซ็ง มันไม่ มันไม่ใช่การคุยแบบต่อเนื่องซึ่งกันและกัน สถานการณ์ในอดีตเนี่ยมันเป็นแบบนั้นจนกระทั่งอาจจะมีคนอายุน้อย หรือว่ามีคนใหม่เข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์นี่แหละ ความสัมพันธ์มันถึงเป็นปัญหา ทีนี้พอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีตุลเนี่ย ในตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่า การที่มีคนเข้ามาอาจจะมีเข้ามาจากชาวราศีตุลเองหรืออีกฝ่ายก็ได้นะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยแนวโน้มจะเป็นชาวราศีตุลซะเป็นส่วนใหญ่ มีคนเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณค่ะ และคนคนนั้นดันเป็นคนคุยเก่งด้วย และเขาเข้ามาแบบชัดเจนเลยว่าเขาอยากเข้าหาคุณ ก็มีเกณฑ์ที่คนที่เงียบหายไปก่อนหน้านี้ ก็มีโอกาสที่ทักทายกลับมา แต่กลายเป็นว่ากลับมาเพื่อชวนทะเลาะ กลับมาเพื่อจี้คำถามมากมาย โดยที่ไม่ฟัง คือเขามีคำตอบในใจของเขาแล้วอะค่ะ คือเขาเอาความคิดของเขา มาเป็นคำถาม ถามกับคุณ แล้วก็ไม่ได้คิดจะรับฟังคำตอบจากคุณด้วย ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นอีกครั้ง ความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance คุยคุยหายๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูเหมือนไม่มั่นคงอะไรเลย แต่ครั้งนี้อาจจะเป็นชาวราศีตุลที่นิ่งได้มากขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าไม่มีเขา ตอนที่ไม่มีเขาหรือไม่ได้คุยกับเขาอะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณสบายใจมากกว่า ในตอนนี้ต่อให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่กลับมาแต่คุยคุยหายหาย คุณอาจจะเริ่มชินชากับมันแล้ว ชินชากับการที่อยู่ตัวคนเดียว เขาปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวนานเกินไป จนทำให้คุณเนี่ยชินแล้วกับสถานการณ์นี้ และในตอนเนี้ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าทั้งสองฝ่ายเลยอะ เพราะว่ามันขึ้นมาเป็นไพ่ใบที่สี่อะ มันจะเรียกว่ารักสามเศร้าไม่ได้ ต้องเรียกว่าเป็นรักสี่เศร้า ตัวคุณเองก็อาจจะมีคนคุยใหม่ ตัวเขาเองก็อาจจะมีคนคุยอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน เคย เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ย อาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นแฟนเก่านะ อาจจะอยู่ในรูปแบบของการเป็นเพื่อนเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาสนิทสนมกันมากขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ ทั้งคู่ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี่ยทิ้งระยะห่างกันนานเกินไป จนในตอนเนี้ยมันเป็นการชินชา แล้วก็ความเคยชินกับการที่เคยมีกันอยู่ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย คุณทั้งคู่เริ่มที่จะไม่รู้ใจตัวเองว่า ว่าจริงๆแล้วอะรักกันหรือเปล่า แค่มันชินกับการที่มีกันอยู่ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าชาวราศีตุลอาจจะอยู่กับการโยนเหรียญถามทาง หรือการที่ต้องมานั่งถามตัวเองว่า จริงๆแล้วคุณรักใคร แล้วจริงๆแล้วชีวิตคุณต้องการอะไร ต้องการการพักผ่อนแบบอยู่คนเดียวก็มีความสุขดี หรือต้องการคนที่เข้ามาเป็นความรัก เรามองว่าชาวราศีตุลอาจจะเริ่มสับสนกับตรงนี้แล้วค่ะ คราวนี้เรามาดูว่าคนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยมีชาวราศีอะไรบ้างนะคะ คนที่คุณมีประเด็นด้วยเป็นชาวราศีกุม ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีธนู และชาวราศีตุลด้วยกันเองค่ะ คราวนี้เรามาดูซิว่า energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีตุลกับคนคนนั้นเนี่ยค่ะ ทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ไหนดูซิว่า energy ในเรื่องความรู้สึกของชาวราศีตุลที่มีต่อคนคนนั้นเป็นยังไง ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วย คุณเคยจินตนาการหรือว่าวาดฝันกับคนคนนี้ไว้สูงมากเลย เพราะว่าเขาอะเป็นคนพูดจาดี พูดจาแล้วชวนน่าหลงไหล หรือว่าเป็นคนที่มีหน้าตาทางวงสังคมอยู่ในระดับหนึ่งค่ะ และในช่วงแรกๆการเข้ามาของเขาเนี่ย ต่างคนต่างดูแลกัน มันดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะคาดหวัง หรือว่าวางแผนอนาคตกับเขา ไปก่อนล่วงหน้าแล้วในช่วงที่ผ่านมา ในตอนนี้ความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันต่างกันเลย มันกลายเป็นว่าชาวราศีตุลเป็นเดอะแบก ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเคลื่อนไปข้างหน้า คุณต้องเป็นคนลงมือทำ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาทำไมถึงยอมทน ทั้งๆที่อุปสรรคอะมันมีให้เห็นมาตั้งแต่การเข้าสังคมของเขาแล้ว การพูดคุยกับคนรอบข้างของเขาแล้วมันเป็นปัญหา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเช็คเรตติ้งหรือโปรยเสน่ห์ มันมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้น หรือเรียกง่ายๆคืออีกทิศทางหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ชอบสร้างจุดเด่นให้กับตัวเอง เวลาที่อยู่ท่ามกลางวงสังคม ในตอนนี้คุณอาจจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าจริงๆที่ผ่านมามันมีปัญหามาตั้งแต่ต้นแล้ว มันไม่ได้เพิ่งมีแต่ที่ผ่านมาคุณทนได้ คุณทนกับสิ่งที่สร้างแรงกดดัน หรือสร้างความลำบากให้กับคุณได้ แต่ในตอนนี้คุณอาจจะบางคนอาจจะเริ่มมีอายุมากขึ้นแล้ว ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กับคุณมานานมากก็ตาม ตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากแต่งงาน อยากมีใครสักคนหนึ่ง อยากมีครอบครัว อยากสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง แต่คุณกลับย้อนกลับไปมองสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่านั่นคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเอง นั่นคือสิ่งที่คุณคิดไปเอง ตอนเนี้ยคุณกำลังมองเขาเป็นภาระของตัวของตัวคุณ ความรู้สึกของคุณเริ่มไม่เหมือนเดิม จากที่เคยมีแค่ความรู้สึกของการรักกัน รักกันอย่างเดียว ไม่ได้มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ตอนเนี้ยเริ่มจะมองเรื่องของการแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันแล้ว ซึ่งคุณอาจจะมองว่าเขาให้ไม่ได้ หรือเขา หรือเขาคนเนี้ยไม่คิดที่จะแบ่งเบาภาระให้กับคุณเลย คราวนี้เรามาดู energy ของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้คือเขาเสียใจอ่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขากำลังเสียคุณไป เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะทำ อ่า ไม่ใช่ตัวคุณเอง ตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะคุยกับคุณ แต่ก็ดูเหมือนคุณเหมือนหงุดหงิดใส่ โมโหใส่ หรือใส่อารมณ์กับเขาอะค่ะ ตัวเขาเองก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากอยู่นิ่งๆ และอีกอย่างคือเขาแก้ปัญหาไม่เป็น ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนพูดตรงอยู่แล้วในระดับหนึ่ง คำพูดของเขาเนี่ยเขารู้ตัวว่าเขาใช้คำพูดทำร้ายจิตใจคุณ แต่ในตอนเนี้ยความรู้สึกของเขาคือเขาอยากให้คุณกับเขาอะใกล้กันมากขึ้นกว่านี้ หรือเรียกง่ายๆว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดีกันก็ต่อเมื่อได้อยู่ใกล้กันตัวติดกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ไกลกันความสัมพันธ์มีปัญหา ในตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขากำลังรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้เคยทำและเคยประชดประชันและทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลง ตอนนี้เขาก็เลยกำลังมองว่าอยากย้อนเวลามากกว่า อยากย้อนเวลากลับไปในสิ่งที่เคยมีกัน คราวนี้เรามาดูบทสรุปในช่วงเดือนเมษากันค่ะว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าดาบ เก้าดาบเนี่ยคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่คุยแล้วนะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะพยายามที่จะง้อ แต่เป็นการง้อในรูปแบบที่ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องมากนัก อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะอยากได้ยินแค่คำขอโทษหรือการปรับปรุงตัว แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะใช้บทสนทนาหรือสิ่งของหรืออะไรบางอย่าง ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาค่ะ เข้ามาเป็นตัวช่วยเสริมในการพยายามทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันดูเหมือนมีความเว้นระยะห่าง มีความหวาดระแวงถึงแม้ว่าจะยังให้โอกาสในการพูดคุยกันอยู่บ้าง แต่ก็ดูเหมือนความรู้สึกไม่เหมือนเดิม อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ใช่อีกฝ่ายหรอก ตัวชาวราศีตุลเนี่ยถ้ามีคนใหม่เข้ามาแล้ว คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากไปโฟกัสสิ่งที่ดีกว่า หรือ อีกนัยยะหนึ่งคือถ้าไม่มีใครเข้ามาเนี่ย คุณเองอาจจะกำลังรู้สึกว่าฉันเลือกได้ดีกว่านี้ ฉันสามารถมีคนใหม่ที่ดีกว่านี้ได้ รวมถึงบางคนอาจจะมีเข้ามาแล้ว หรือไม่มีเข้ามาก็จะมีเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนใหม่ๆ ส่วนเขาคนนั้นนะคะ ก็เหมือนจะพยายามแก้ไขปัญหา แต่อาจจะใช้วิธีการในการพูดคุยหรือวิธีการง้อเนี่ยในรูปแบบที่มันไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นัก อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเหมือนอยากเมินหน้าหนีกันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรกับชาวราศีตุล ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ยานพาหนะนั่นคือเรื่องของการเดินทางมาเจอกัน หรือการมีเวลาให้กันเนี่ยค่ะ ค่อนข้างน้อยมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานทางวงสังคม พื้นฐานการเติบโตเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเนี่ยแตกต่างกันหรือว่าความเชื่อของคุณทั้งคู่เนี่ยค่ะแตกต่างกัน ถ้าปรับความเข้าใจกันตรงนี้ได้ทุกอย่างอาจจะง่ายขึ้น แต่ละคนเชี่ยวชาญไม่เหมือนกันค่ะ หรือว่ามีความชอบมีความไม่ชอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหนก็ตาม สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าคุณอาจจะต้องเข้าใจในพื้นเพที่เขาเติบโตมาก่อนค่ะ ว่าเขาเป็นยังไงคุณถึงจะเข้าใจตัวเขามากขึ้นด้วยค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในเดือนเมษายน สองห้าหกห้า สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัว สามารถแอด LINE Official เพื่อทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวหรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ